ตรวจการบ้าน 1 มิถุนายน 2566 ครับ สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับอยู่กับผมหมอแมนพลังเลขนะครับวันนี้ตรวจการบ้านกันนะครับเช่นเคยหลังจากสลากออกนะครับวันที่ ทุกๆงวด <laughs> หลังจากสลากออกทุกๆงวดนะครับเราก็มาพูดคุยกันเราตรวจการบ้านกันนะครับสำหรับในงวดนี้ 1 มิถุนายน 2566 นะครับเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับปรากฏว่านะครับเรามาดูผลกันก่อนนะฮะ เลขที่ออกนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับนะเลขที่ออกนะครับรางวัลที่1นะ125272นะครับรางวัลที่1นะ125272นะครับเลขหน้า3ตัวนะครับ ออก681นะครับแล้วก็000นะ <laughs> อีกครั้งนะเลขหน้า3ตัวนะครับออก681นะครับแล้วก็000นะครับนะครั้งที่1ครั้งที่2ครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวนะเลขท้าย3ตัวนะครับครั้งที่1ออก971นะครับ971แล้วก็เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ออก386นะครับเหอนะฮะแล้วก็เลขท้าย2ตัวนะครับหรือว่า2ตัวล่างนั่นแหละออก09นะครับ09นะครับวนเวียนอยู่กับเลข9เหลือเกินนะครับคราวที่แล้วเนี่ย99รอบนี้ก็09นะครับแล้วก็ในส่วนของการบ้านของเราล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราวันที่เลขเด่นดาวดี12ราศีก่อนนะครับปรากฏว่า มี2ราศีนะครับก็คือราศีแรกคือราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์เนี่ยหมอแมนให้ไปคือ297นะครับราศีสิงห์นะให้ไป297นะครับปรากฏว่านะครับมา72นะมา72นะครับก็เป็น2ตัวท้ายรางวัลที่1นั่นแหละนะครับหรือว่า2ตัวบนนะครับ ราศีสิงห์เนี่ยหมอแมนจัดไว้อันดับที่3ด้วยนะครับจัดไว้อันดับที่3ด้วยนะครับเลขมาด้วยนะฮะ แล้วก็นะครับราศีต่อมานะครับก็คือราศีธนูครับราศีธนูเนี่ยหมอแมนให้ไป297นะครับ297ก็ตัดเล่นก็จะมี2772นะครับก็ปรากฏว่ามา72ก็2ตัวท้ายรางวัลที่1เช่นเดียวกันนะครับปรากฏราศีธนู ก็เป็นราศีที่หมอแมนจัดไว้ในอันดับที่5นะครับจัดไว้ราศีอันดับที่5นะครับแล้วก็เลขมาด้วยนะครับ เอาสินะเข้าเขานะ อีกหลายๆราศีเนี่ยก็บอกว่าเสียดายนะครับหรือบางคนอาจจะถูกก็ได้ถ้า เราไปแผลงไปแปลงนะครับก็ประมาณนี้ก็สรุปเนี่ยเข้าไป2ราศีแล้วก็ในส่วนของเลขวันเกิดนะครับเลขนำโชคตามวันเกิดนะฮะ วันแรกเนี่ย ก็คือคนวันศุกร์นะครับ คนวันศุกร์ วันศุกร์หมอแมนให้ไปเนี่ย927นะครับ927นะครับแล้วก็จัดอันดับไว้อันดับที่5นะสำหรับคนวันศุกร์นะให้ไป927ปรากฏว่าเข้า72นะครับเข้า72คนวันศุกร์นะครับแล้วก็ คนวันจันทร์คนวันจันทร์เนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับวันจันทร์ยังไม่ติดอันดับนะครับ แต่หมอแมนให้ไป271นะครับตัดเล่นก็จะมี72เหมือนกันนะก็เข้า2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ แล้วก็นะครับที่ พีคนะครับ ประสบผลสำเร็จ ก็คือเลขของคนวันเสาร์นะครับคนวันเสาร์เนี่ยนะครับ หมอแมนให้ไป172นะครับ172ก็ตัดเล่นก็จะมีชุด172นะครับ นะก็เข้า2ตัวท้ายรางวัลที่1แล้วปรากฏว่าคนวันเสาร์เนี่ย จัดไว้นะครับในจัดอันดับ5วันเกิดรับทรัพย์เนี่ยคนวันเสาร์จัดไว้อันดับที่1เลยนะครับ จัดไว้อันดับที่1ครับแล้วก็เลขมานะครับมาตามนัด <laughs> โอ้ถือว่าโอเคนะครับนี่มา3วันเกิดนะครับสำหรับตัวเลขนะ2ราศีและก็3วันเกิดนะครับเราขยับมาดูที่เลขดาวเด่นกันบ้างนะครับดาวเด่นเนี่ยหมอแมนให้ไป102956นะครับแล้วก็เก็งตาม ตำแหน่งไว้นะครับปรากฏว่ามาเนี่ยไม่ตรงตามตำแหน่งนะครับไม่ตรงตามตำแหน่งแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์มาเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล09นะครับ09นะครับดูอีกทีนึงนะฮะ09เห็นไหม คือ0เนี่ยเก็งไว้ว่าหลักหน่วยแต่ว่าก็มาหลัก10นะครับ มาหลัก10นะครับแล้วก็เลข9เนี่ยเก็งไว้หลักร้อยปรากฏว่ามาหลักหน่วยเลยนะครับเลข9กับเลข6หมอแมนชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอาใครไว้หน้าใครไว้ท้าย <laughs> นะครับปรากฏไปเลือกเลข6นะเพราะ6เนี่ยเป็นราชาโชคนะครับแต่มาเนี่ยมาเป็นเลข9นะนะปรากฏว่ามา09ก็ถือว่าตรงนะตามตารางดาวเด่นนะครับก็ยังเด่นสมชื่ออยู่นะครับยังเด่นสมชื่ออยู่นี่คือส่วนของดาวเด่นนะครับ แล้วก็เลขต่อมานะครับอันนี้ก็ พีคเหมือนกันนะครับ เป็นเลขปิงปองนะเลขปิงปองเนี่ยหมอแมนจะจับทุกวันนะฟังให้ดีนะจับทุกวันในกลุ่มเลขเด่นประจำวันนะครับในกลุ่มไลน์มีอยู่5กลุ่มตอนนี้ กลุ่มเลขเด่นประจำวันนะครับแล้วก็ จะให้ใน สมาชิก YouTube นะครับให้หน้าฟีดของสมาชิก YouTube สมาชิกที่ สมัครสมาชิกทาง YouTube เดือนละ100 บาทฟังให้ดีนะ ที่สมัครสมาชิก YouTube เดือนละ100 บาทเนี่ยนะครับหมอแมนก็จะมีเลขสูตรนำโชคมอบให้วันที่1วันที่16แล้วก็จะมีเลขปิงปองมอบให้วันที่1วันที่16นะครับแต่ปิงปองเนี่ยจะจับทุกวันฟังให้ดีนะ ในกลุ่มไลน์เนี่ยปิงปองจับทุกวันนะให้ทุกวันแต่ในส่วนของใครบอกว่า ไม่ต้องการเข้ากลุ่มไลน์ไม่สนเลขเด่นประจำวันของทุกวันไงเพราะว่าตัวฉัน ลุ้นแต่ สลากไทยอย่างเดียว1กับ16อย่างเดียวนะครับก็สามารถสนับสนุนนะครับโดยการสมัครสมาชิก นะของช่อง YouTube นะครับรายได้นะครับหมอแมนหักแบ่งกับ YouTube นะครับนะไม่ได้คนเดียวนะเดือนละ100บาทราคาเดียวไม่ขึ้น นะราคาเดียวไม่ขึ้นไม่เปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะให้ FC นะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าถึงง่ายๆนะครับใครที่ชอบจริงๆนะเรื่อง ระหว่างวันที่1กับวันที่16เนี่ย นะชอบจริงๆอยากจะสนับสนุนก็สนับสนุนกันได้นะครับเดือนละ100บาทพอคลิกสมัครสมาชิกไปก็จะมีการตัดหักบัตรตามปกตินะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเหมือนท่านซื้อของออนไลน์ตามปกตินั่นแหละอันนี้เดือนละ100บาทนะครับก็จะมีตัวเลขตรงนี้มอบให้เป็นของขวัญนะครับ บอกว่าปิงปองนะครับงวดนี้หมอแมนให้ไปเนี่ยจับได้ก็คือ490นะครับ490นะครับตัดเล่นก็จะต้องมี09เนาะ ปรากฏว่ามาเลยนะครับงวดนี้นะครับเข้าไป2ตัวท้ายนะครับเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมาปิงปอง นะก็เข้าท่าเข้าทาง นะครับ ในส่วนของออมสินเนี่ยนะครับก็ มานะแต่น้อยคนที่จะเล่นก็ปรากฏว่าผลออมสินเนี่ยนะครับไอ้3ตัวบนมา451นะครับมา451นะครับ แล้ว2ตัวล่างเนี่ยมา45นะครับ 45 <laughs> เพราะนั้น อย่างราศีเมษเนี่ยให้ไป548ถ้าตัดเล่นก็จะตรงกับ45นะครับมีนะครับแล้วราศีมีนนะครับก็จะมีเลข45นะครับหมอแมนให้ไป645เนาะก็ตรงเลข45นะครับอันนี้ย้อนให้นิดหนึ่ง ย้อนให้นิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ส่วนใครไม่ลุ้นอะไรก็ข้ามไป นะข้ามกันไปนะครับเอาละครับ หากท่านชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม <laughs> ช่องนี้เอาไว้ นะครับก็สนุกสนานเป็นกันเองแบบนี้นะครับแล้วเลขต่อไปเลขยามนำโชคจะมีเลขอะไรบ้างก็อย่าลืมมารับชมกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ